เขาก็ถ่ายวิดีโอให้เลย
ขอบคุณค่ะ
หมื่นเดียวเขาจ่าย มันน่าจะแบบ
คิดอีกแล้ว
เขาปิดวันไหนอะ
วันนี้เราจะไปไหนคะ
ไม่จะสั่งอะไร วันนี้วันสุดท้ายที่เขาบอกอ่ะ
วันนี้เราจะไป
อ๋อสามสิบสามสิบวันสุดท้าย
ภาคใต้
เฮ้ยวันนี้วันสุดท้ายวันนี้
ภาคใต้เหรอคะจังหวัดนครอะไรคะ
ใช่ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช
ว้าวตอบถูกด้วย
ซื้ออะไรดี
เก่งค่ะ
รถ อย่าง
เดี๋ยวเราจะ
ไอ้มือถือนี่ไอ้โน้ตบุ๊กนี่ยังไม่ได้นะแต่ก็เกือบได้แล้ว
ไปซื้อ ของขวัญปีใหม่ให้ปู่ย่า
เพราะ เราถึงจะ
ถูกต้อง
ตะกร้านะพิมพ์พิมพ์เลขบัญชีมายอดที่ไปอ่ะ ยอดดู
อะไรดี
ผมก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยก็เข้าไปเลย หิวหิวหิว หิวแล้ว อย่า เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าถ้าไม่ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะคนสวย
ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน เป็น หลัง เอาพอพอ
Welcome to Nowhere
เออ
Where the teddy bear
We will choose
Is the
and more but we the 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 the
ขอเต้นด้วย
B Y D
ขอท่าประกอบเพลงค่ะ
C. ง่ายจะตายไป
เห็นดิ เอ๊ะปรบมือให้พี่เอิร์ธค่ะ
ตอนตั้งแต่ลงเขาแล้วเนี่ย
The mouse ran out of the clock. The clock struck one. The mouse ran down. Hickory dickory dock.
แม่อันนี้มันบ่ายสี่แล้วเนี่ย
Hickory dickory dock. The mouse ran up the clock. The clock struck two. And down Flew, hickory dickory dock. Thank you, Owen. Clap your hand for mommy.
เกิดอะไรขึ้นแล้ว Accident เบาไว้เบาไว้
โอ้ยนับผิด
เฉย
ก็มันไม่มีนั่นไงมันมีแต่เข็มเลย
Tortoise, tortoise.
ไม่มีตัวเลขอ่ะ
มันสี่
Frog.
อันนี้มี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 วันมันเป็นวันอะไรวันวันวันอะไรวันนี้ดูที่วันอะไร มีมีโชว์ไหม
อืมไม่เป็นอะไรนะคะ